ไหนไหนไหน
เดี๋ยวแปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้นะมีรอก CURADO นะครับหนึ่งห้าศูนย์ HG นะจะเป็นรอบเจ็ดนะครับลงท้ายด้วย HG เป็นรอบเจ็ดนะในกล่องจะมีไดอะแกรมมีน้ำมัน มีประกันประกันยังอยู่นะครับนี่ให้ดูไดอะแกรมประกันแล้วก็แขนเดิมนะครับตัวนี้เป็นแขนเดิมนะแขนเดิมหน้าตาเป็นแบบนี้ตัวนี้ได้แขนแต่งมาด้วยนะครับแขนแต่งจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยพร้อม knob แต่งนะนะครับ สภาพมีริ้วรอยนะตรงนี้นะครับรอยนี่ฮะรอยมันใช้งานอ่ะเป็นรอยจากการใช้งานอ่ะแค่นั้นเองเนี่ยพวกนี้สีนี่ก็รอยจากการใช้งานนะตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เหลือก็สวยนะครับสวยเลยแหละบอกเลยไม่มีรอยขูดรอยข่วนเลยทั้งสิ้นนะครับแขนก็ได้เป็น Kevlar แบบนี้เลยนะฮะดูตัวหน่วง
อืมเก่งจัง
อ่ะนี่นะครับฝาหน่วง spool นะครับ spool ก็ไม่มีรอยอะไรนะสวยสวยรอกบอกเลยว่าสวยนะครับวีดปกติไหมดูนะมาดูความวีดนะครับปกติเลยนะใครอยากได้รอกวีดวีดในราคาไม่แพงนะครับเนี่ยแค่หมุนแค่หมุนก็วีดแล้วครับ CURADO นะแค่หมุนก็วีดแล้วนะครับรอบเจ็ดนะครับหมุนลื่นไม่ขึ้นมือนะครับถ้าสนใจนะราคาก็ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าไม่เอาแขนแต่งไม่เอาแขนแต่งเดี๋ยวใส่แขนเดิมไปให้นะครับเหลือ สี่พันห้าร้อย ถ้วนๆเลยครับรวมส่งเรียบร้อยไม่มีปลายทางนะ